โกโกวาที่หนูอยากได้ ไปโรงเรียนปะ
เอาดูสิมาเดิน เดี๋ยวมาดูเร็ว มาเข้ามา มาเอามาดูอะไรก็มาดูเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เราจะไปไหนเอ่ยไปสกลเนาะนะครับผมไปหับข้าวเหนียวนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ อ่าสามแยกกวนบุญเนี่ยเนาะนะครับผม
ๆอ่า
เดี๋ยวเราก็จะไปเรื่อยๆขึ้นรถใครโอ้ไม่ใช่นะครับ อ่ะมุกตาจะไปไหนเอ่ย หืม มุกตาไปไหนครับ ไปไหนครับ
อ่า
ไปรับข้าวเหนียว ไปรับข้าวเหนียวที่ไหน หืม ที่ไหน สิบโบสิบเอสิบใบไปแล้วปะเนี่ย นะครับผม
เนียน
ตอนนี้สามแยกกวนบุญนะครับ
เข้าใจไหม เข้าใจแล้วเนาะ
จ๊ะเอ
ใช่ อังกฤษ นี่ทำคลิปอยู่ ใช่ เมียน อืม ค่ะ ยัง
หืม หืม ได้เหรอ
ที่อยากรับแต่ว่า ต่าง ต่างหาก
นอนตั้งสี่ทุ่ม
อยากนอน
ไม่นี่ต่างหาก ค่ะ
ง่วงไหม มุกตาง่วงไหมครับ ง่วงก็นอนเลย นี่ไงหมอนก็มี เอาไหม
ค่ะ
มานั่งข้างหน้ามา ตามมา
อ่ะ
อืม อืมอืมอืม
อันนี้เขาเจ้าเอิ้นบ้านหยังเหรอ
สมมติฮอกสมมติฮอก
บ้านห้วยน้ำใส
บ้านห้วยน้ำใสอ๋อนะครับผมอันนี้เพิ่งรู้นะครับผมว่าเป็นบ้านห้วยน้ำใสเนาะ นะครับ อันยวน เครื่องผู้ผายนไหมนะครับผม อะไรเนาะนะครับผม อ่าขอบคุณนะครับผมที่ทุกท่านนะครับผมชมคลิปให้ช่อง
นั่งนี่ลูกนั่ง
ดี ดี Channel เนาะนะครับเดี๋ยวอัปเดตนะครับผมถึงที่ไหนอีกรอบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ